สวัสดีครับ อยู่กับช่องสวนธนาพาเพลินกับผมนายธนากันอีกแล้วนะครับ มีเพื่อนๆถามเข้ามาว่าแคลเซียมโบรอนซื้อได้จากที่ไหน หรือว่ามีวิธีการทำอย่างไรนะครับ วันนี้ผมก็เลย มาชวนเพื่อนๆทำแคลเซียมโบรอนราคาถูกเอาไว้ใช้งานกันนะครับ ส่วนจะมีวิธีการทำยังไงนั้น ตามผมมาเลยครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากเรานะครับ
สำหรับแคลเซียมโบรอนก็เป็นธาตุอาหารรองและก็ธาตุอาหารเสริมที่พืช ใช้ในบรรดาทั้งหมด 16 ธาตุที่พืชใช้นะครับ เป็นธาตุที่พืชใช้ไม่เยอะแต่ก็จำเป็นนะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้ด้วยนะครับสำหรับธาตุแคลเซียมและธาตุโบรอนเป็นธาตุที่ส่งเสริมกันนะครับ เวลาที่พืชจะใช้แคลเซียมก็จะต้องมีธาตุโบรอน เข้าไปร่วมด้วยในกระบวนการนั้นนะครับ ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าในท้องตลาด เวลาที่เราไปซื้อจะมีผสมมาด้วยกันทั้งแคลเซียมโบรอนมาในขวดเดียวกันเลยนะครับ ทีนี้ เราก็จะมาดูวิธีการทำกันนะครับ อันนี้เป็นแคลเซียมโบรอนที่เพิ่งสั่งมานะครับ ของเก่าหมดพอดี ใช้มาเกือบ2 ปีแล้วนะครับ สั่งมาราคาที่สั่ง100 กว่าบาทนะครับ บวกค่าส่งก็200พอดีนะครับ ก็จะมี กรดบอริกนะครับ หรือว่าเป็นโบรอนที่อนุภาคขนาดเล็กลงนะครับ ประโยชน์ของโบรอนนะครับ ก็ช่วยทำให้ผสมเกสรได้ดีนะครับทำให้ พืชมีใบ ทำให้เซลล์ของพืชเหนียว แล้วก็ลดการหลุดร่วงนะครับ ถ้าเป็นในกรณีของแตงโมนะครับ ก็จะทำให้ รูปทรงนะครับ ได้รูปได้ทรง ผลไม้มีรูปทรงที่สวยงามนะครับ ไม่บิดไม่เบี้ยว อันนี้ก็คือตัวของบอริกนะครับ แล้วก็ ที่มีมาให้ก็คือแมกนีเซียม เป็นแมกนีเซียมซัลเฟตนะครับ ประโยชน์ของแมกนีเซียมก็จะช่วยให้การสังเคราะห์กรดอะมิโน วิตามินและไขมันพวกนี้ทำได้ดีขึ้นนะครับ ทำให้พืชใบสีเขียวนะครับ ถ้าขาดแมกนีเซียม ใบจะเหลืองนะครับ ซัลเฟอร์หรือกำมะถันเนี่ยก็จะช่วยให้กลิ่นของผลไม้ ดีขึ้นนะครับ ถ้าขาดธาตุ กำมะถันก็จะทำให้ใบ มีสีเหลืองซีดนะครับ อันนี้ก็จะให้มาที่ 400 กรัม ส่วนข้างล่างก็คือ แคลเซียมไนเตรต1 กิโลกรัมนะครับ ตัวของแคลเซียมเนี่ยก็จะทำให้ ผลไม้ นะครับ เนื้อแน่น ครับ แล้วก็รสชาติดีนะครับ อ่ะทีนี้เราไป ผสมกันเลยนะครับ อุปกรณ์นะครับที่เราต้องมีนะครับ เราจะใช้ถัง แล้วก็ ผสมในถังนี้แล้วก็ จะเก็บไว้ ใน ทึบแสงนะครับวัตอุปกรณ์ที่ทึบแสงนะครับผมก็จะใช้เป็น แกลลอนตัวนี้นะครับ ของเก่าเพิ่งหมดไป ครับชุดนี้ สามารถผสม <coughs> แบบเข้มข้นได้10ลิตรนะครับทีนี้เราก็ได้นะครับ ถังนี้ความจุที่18ลิตรนะครับ10ลิตรก็ประมาณนี้นะครับ เราจะต้องเอาไว้ <coughs> เอาส่วนผสมลงทีละอย่างนะครับ ต้องคนให้ละลายก่อน คนใช้เวลาสักพักนะครับ เพราะว่าแคลเซียมไนเตรตจะค่อนข้างที่จะละลายน้ำ ยากนะครับ เพราะว่ามีส่วนผสมของไนเตรตด้วยนะครับทำให้อุณหภูมิของน้ำลดลง ครับน้ำจะเย็นนะครับ ละลายแล้วนะครับทีนี้ก็ ใส่แมกนีเซียมซัลเฟตลงไป นี่ทำแบบง่ายๆเลยนะครับ ประหยัดต้นทุนดี น้ำจะมีความขุ่นขึ้นเนาะ <coughs> นี่ก็เป็นกรดบอริกนะครับ ทำง่ายๆแค่นี้นะครับเราก็จะได้ แคลเซียมโบรอน เอาไว้ใช้งานแล้วนะครับ หลังจากที่เราเทใส่ ในแกลลอนตัวนี้นะครับทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ ก็จะมีการตกตะกอนนะครับถ้าเราทิ้งไว้นานๆก็จะมีการตกตะกอนเวลาที่เราจะนำมาใช้ก็เขย่าก่อนสักเล็กน้อยนะครับ ที่ตกตะกอนเพราะว่ามันมีความเข้มข้นสูงนะครับคุณผู้ชม ครับเวลาจะใช้เราก็ใส่ขวดเล็กๆนะครับ เป็นขวด ทึบแสงแบบนี้นะครับ อันนี้คือเก็บไว้ใช้ ทีนี้เราจะมาดูกันนะครับว่า เราจะใช้นะครับ ตัวแคลเซียมโบรอนที่เราทำเนี่ยมันควรจะใช้ในปริมาณที่เท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมนะครับ อันนี้เพิ่งซื้อมาเป็นแคลเซียมโบรอนนะครับซึ่ง ความเข้มข้นของแคลเซียมโบรอนตามท้องตลาดก็จะมีอยู่หลากหลายสูตรหลากหลายยี่ห้อนะครับซึ่ง จะไม่เหมือนกันนะครับที่สูตรนี้นะครับ เขาโฆษณาว่า ช่วยให้ ผลเนื้อแน่นรสหวานนะครับ การเข้าสีของผลไม้สม่ำเสมอป้องกันผลแตก การผสมเกสรทำได้อย่างดีนะครับอันนี้ก็คือสูตรที่เขาใช้นะครับเราก็จะนำ <clears throat> สูตรนี้มาเป็นไกด์ไลน์นะครับวันนี้ ผมจะมา เราจะมาพิสูจน์กันชัดๆให้เห็นไปเลยนะครับ ถังนี้มีความจุที่18ลิตรนะครับคุณผู้ชม แต่ว่าถังพ่นยาที่ใช้เนี่ย อันนี้เป็นขนาด16ลิตรนะครับที่ใช้ เราก็จะมาลองผสมดูนะครับของท้องตลาด เขาแนะนำให้ อัตราการใช้ 20 ถึง 40 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ ก็ประมาณสัก 2-4 ช้อนแกงนะครับ อ้าว 2-4 ช้อนแกงนี่นะครับ เราจะมาลองวัดค่ากันไปเลยนะครับ ผมจะใส่ไปที่ 2 ช้อนแกงก่อนนะครับ แล้วทีนี้เราจะมาวัดค่า ของปุ๋ยจะมีความเข้มข้นเท่าไหร่ จะใช้เครื่องวัด ไปเลยนะครับ นี่ก็คือเครื่องวัดนะครับ ค่า EC จะบ่งบอกถึงความเข้มข้นของปุ๋ยนะครับ ก็จะอยู่ที่ 1,160 นะครับ อันนี้ก็คือของท้องตลาดนะครับเดี๋ยวจะลองใส่ลงไปอีกเพิ่มอีกนะครับ ทีนี้ จะลองดูถ้าสูงสุดที่เขาแนะนำนะครับ ก็คือ4ช้อนแกงเราก็จะใส่เพิ่มลงไปอีก2ช้อนนะครับ เราจะมาดูว่าความเข้มข้นจะขนาดไหนนะครับ เพราะว่าเขามีการวิจัยมาแล้วแน่นอนสามารถ ใช้ได้สูงสุดที่ 40 ซีซีนะครับ ไม่เป็นอันตรายกับพืชเราก็จะมาวัดค่าดูนะครับ อันนี้เคลียร์แล้ว ครับเดี๋ยววัดใหม่อีกรอบนึง เป็น 1,600 นะครับ อยู่ที่ 1,600 นะครับ อันนี้ก็คือค่าของ แคลเซียมโบรอน สูตรของท้องตลาดนะครับ ทีนี้เราจะมาวัด เราก็ได้ไกด์ไลน์นะครับว่าเราจะใช้ความเข้มข้นประมาณนี้ เต็มพอดี เต็มถังพอดี นะครับ ทีนี้เรามาดู นะครับ ในสูตรที่เราทำเมื่อกี้นี้นะครับ จะอีกแล้ว เราจะมาวัดดู เราจะลองใส่ไปที่2ช้อนแกงก่อนนะครับของเราจะสีขาวๆนะครับ เวลาจะใช้ก็เขย่า ขวดก่อนนิดนึงนะครับเพราะว่าสูตรที่เราทำเป็นสูตรที่เข้มข้นนะครับ ผมใส่ไป2ช้อนแกงวัดออกมาได้ที่ 1,000 กับอีก84นะครับซึ่ง ความเข้มข้นน้อยกว่าของท้องตลาดนิดนึงนะครับ แต่ก็ใกล้เคียงนะครับ ทีนี้เราลองใส่ไปที่4ช้อนแกงดูนะครับ อันนี้พิสูจน์กันจะๆนะครับ ไม่ใช่ว่า AR อะไรก็2ช้อนแกงต่อน้ำ20 ลิตรบางที ที่เราอาจจะไม่ได้กินอย่างนั้นก็ได้นะครับ เคลียร์แล้วนะครับเดี๋ยวผมลองวัดใหม่อีกรอบนึง คราวนี้ ได้ 1,200 นะครับ ของท้องตลาดได้ 1,600 นะครับเมื่อเทียบกัน4ช้อนแกงนะครับ แสดงว่าเราสามารถเพิ่มนะครับ ของท้องตลาดเขาวิจัยมาแล้วว่า4ช้อนแกงสามารถใช้ได้แสดงว่าพืชไม่เป็นอันตรายเราสามารถเพิ่มตรงนี้เข้าไปได้อีกนะครับ อันนี้เพิ่มเข้มข้นเลย ลองเพิ่มไปที่ อีก1ช้อนแกงนะครับลองดูทีละช้อนก่อนนะครับ มันน่าจะสามารถเพิ่มได้ถึง 1,600 นะครับเราก็ลองดูเราจะสามารถใช้ได้กี่ช้อนแกง คราวนี้ได้ที่ 1,700 นะครับ ก็สูสีกับของท้องตลาด ฉะนั้นนะครับ เราก็ได้ไกด์ไลน์แล้วว่าเราควรจะใช้ปริมาณเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราจะใช้ครับหนึ่ง ถังพ่นนะครับ เราสามารถใช้ได้ถึง5ช้อนแกงนะครับ เพราะว่าไม่น่าจะเป็นอันตรายเพราะว่าของท้องตลาดเขามีการวิจัยมาแล้วแน่นอนนะครับเขาถึง ให้เขาถึงเป็นสูตรที่แนะนำมานะครับ ประมาณนี้นะครับเราก็ใช้ไกด์ไลน์ตัวเนี้ย มาใช้ร่วมกับสูตรของเราได้นะครับ คือวัดค่าปุ๋ยแล้วน่าจะไม่เป็นอันตรายนะครับทีนี้ ถึงเวลาที่เราจะนำมาใช้งานจริงๆนะครับ คุณผู้ชมก็ถ้าต้องการที่จะฉีดพ่นนะครับ ก็ใช้ สารจับใบเพิ่มเข้าไปนะครับแล้วก็ สามารถใช้สูตรที่เราทำเนี่ยอย่างที่เราทดลองเมื่อกี้นะครับก็คือได้ถึง5ช้อนแกงนะครับหรือ50 ซีซี ต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ ทีนี้ เราจะให้ไปกับระบบน้ำนะครับ วันนี้ผมจะสาธิตการ ให้ไปกับระบบน้ำนะครับผมจะ ลดน้ำมะเขือนะครับ เราก็จะให้ที่5ช้อนแกงนะครับ ทีนี้ เราสามารถ เพิ่มน้ำหมักที่เรามีอยู่ไปพร้อมกันได้เลยนะครับ ผมจะให้น้ำหมักมูลไส้เดือนนะครับ ที่เราทำไว้ ประมาณที่ สามารถเข้มข้นได้เลยนะครับประมาณที่5ช้อนแกง นี่ ตัวของ มูลไส้เดือนนะครับหรือว่าฉี่ไส้เดือนนะครับ อันนี้ผมเอา ขี้ไส้เดือนมาหมักไว้นะครับมาหมักแล้วก็เป็นการขยายจุลินทรีย์เข้าไปนะครับ การใช้ ในส่วนของขี้ไส้เดือนเนี่ย จะช่วยให้ดอกนะครับ มีการเพิ่มจำนวนของดอกที่มากขึ้นนะครับ ที่เห็นสีแบบนี้ก็คือฉี่ไส้เดือนแล้วก็แคลเซียมโบรอนลงไปนะครับตามอัตราส่วนที่เราได้ทดลองกันไป ทีนี้ เราก็จะให้ไปกับระบบน้ำเลยนะครับ ดูนะครับพอเราหลีตรงนี้ปั๊บ เริ่มดูแล้วครับ ความเข้มข้น ระดับที่เราได้ทดลองนะครับ ถ้าฉีดไปตรงๆก็สามารถ พืชก็สามารถนำไปใช้ได้โดยไม่เป็นอันตรายนะครับแต่นี่เรา มาปล่อยไปกับระบบน้ำซึ่งก็จะเจือจางขึ้นไปอีกนะครับ แคลเซียมโบรอนก็จะตกลงที่พื้นดินรากของพืชก็จะดูดนำไปใช้งานได้ในทันทีนะครับ ตัวแคลเซียม จะต้องมีน้ำเป็นตัวนำพานะครับ ไปดูที่แปลงกันครับ จังหวะของ มะเขือตอนนี้กำลังออกดอกชุดใหม่ออกมานะครับก็จะทำให้มะเขือเราติดดกขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้มะเขือมีรสชาติที่ดีแล้วก็ ผลกรอบนะครับ ลูกค้าเวลากินก็จะติดใจ นอกจากในส่วนของ ผักแล้วนะครับ ในส่วนของผลไม้ซึ่งช่วงนี้ อากาศหนาวมา ต้นไม้ของเราก็กำลังทยอยออกดอกมานะครับ การให้แคลเซียมโบรอนในช่วงนี้ก็จะทำให้ผลไม้เราติด ลูกได้ดีขึ้นนะครับ อย่างเช่นมะม่วงที่สวนตอนนี้ก็กำลังออกดอกได้ เยอะทีเดียว มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองที่เราปลูกไว้ตอนนี้ก็อายุ 2 ปีนะครับ ก็เริ่มออกดอกแล้วนะครับ จังหวะนี้เราก็ให้แคลเซียมโบรอนก็จะทำให้มะม่วงเราติดลูกได้ดีขึ้นนะครับ ก็จะให้ในช่วงจังหวะที่ พืชกำลังออกดอกประมาณนี้นะครับ อย่างมะเขือผมเนี่ยกำลังออกดอก แล้วก็เก็บผลผลิตไปทุกวันนั่นแหละนะครับ พอ มะเขือใกล้จะหมดเขาก็จะเริ่ม ออกดอกมาอย่างนี้นะครับ เราก็ให้แคลเซียมโบรอนนะครับ การให้แคลเซียมโบรอน ก็จะช่วยลด การหลุดร่วงของดอกนะครับ หรือลูกอ่อนประมาณนี้นะครับ ก็จะช่วยในการลดแล้วก็ แคลเซียมจะทำให้เนื้อของผักผลไม้นะครับ มีความแน่นอร่อยสมบูรณ์นะครับ อย่างมะเขือ นะครับ อย่างมะเขือ ถ้าเราให้แคลเซียมโบรอนที่เพียงพอนะครับ เนื้อเขาจะแน่นนะครับ จะอร่อยจะมีความกรอบนะครับ ผักจะมีรสชาติที่หวานนะครับ แล้วก็กรอบ คุณผู้ชม ก็สามารถลองเอาไปปรับใช้กับพืชที่คุณผู้ชมทำอยู่ได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องสวนธนาพาเพลินของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ สำหรับในส่วนของแตงโมก็จะทำให้แตงโมเนื้อแน่นนะครับ เนื้อดีเนื้อแน่น อันนี้เพิ่งเก็บมาสดๆใหม่ๆนะครับ เก็บมาใหม่ๆ ว่าแตกกรอบปะเลย ฟังเสียงนะครับ การให้แคลเซียมที่เพียงพอ แตงโมก็จะเนื้อแน่นนะครับ มีรสชาติหวานและก็สีสวยนะครับ